สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน วันนี้พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับน้องซัน วงศธร ซัน วงศธรหรือสมศรี ไมค์ทองคำเจ็ด นักร้องหนุ่มหน้ามนขวัญใจมหาชน มีเสียงอันเป็นพรสวรรค์ ผู้เดินตามเส้นทางตามฝันในเส้นทางสายดนตรีมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานจากการเข้าแข่งขันในรายการไมค์ทองคำเจ็ด และเพชรตัดเพชร แท็กทีม ปัจจุบันเป็นศิลปินในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด อาร์ เอส เอฟ ไลอ้อนซันฟอร์ม ซันมีความใฝ่ฝันในการเป็นศิลปินตั้งแต่ยังเด็ก เพราะเกิดมาในสิ่งแวดล้อมรอบข้าง เต็มไปด้วยเสียงดนตรี การร้อง รำ และแสดงลิเก นั่นทำให้เขามีความสนใจและเรียนรู้ฝึกฝนตัวเอง ในการเป็นศิลปิน เมื่อวันเวลาผ่านไปเขาเติบโตขึ้น เขาได้พบกับศิลปินต้นแบบในดวงใจ แก้วฟ้าสหเพชร และฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก่อนจะมีผลงานเพลง แอนแอนกันไหม ที่ได้แก้วฟ้ามาเป็นผู้เขียนเพลงให้เขา จากนั้นได้เข้าร่วมรายการไมค์ทองคำเจ็ด และสร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และความสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งมาครอง และได้มีผลงานเพลง ผลงานการแสดงออกมาเป็นระยะระยะ อีกทั้งยังมีผลงานการแสดงลิเกเดินสายอย่างต่อเนื่อง
และปัจจุบัน ซัน วงศธร เป็นทั้งศิลปินเดี่ยว ศิลปินกลุ่ม ในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด และยังเป็นศิลปินนักแสดงอีกด้วย
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรู ไอ ดี หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนคิวงานน้องในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซันวงศธร มีคิวงานดังนี้นะคะ วันที่หนึ่ง ถ่ายรายการ วันที่สอง ถ่ายรายการ วันที่สี่ ลิเก งานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ณ สนามบึงพระชนก เกาะเทโพ จังหวัดอุทัยธานี วันที่สิบสอง งานร้องเพลง งานสงกรานต์ วัดแก้ว จรัญสามสิบห้า กรุงเทพ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่สิบสาม ลิเก วัดสวนลำไย อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท เวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่สิบสี่ ลิเก วัดสวนลำไย อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท เวลา ยี่สิบนาฬิกา เช่นกันนะคะ วันที่สิบเก้า ถ่ายรายการ วันที่ยี่สิบ ถ่ายทำหนังนอกสถานที่ ร้องเพลงคอนเสิร์ตลูกทุ่งเวิร์กพอยต์ ตลาดนินจาชลบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด งานร้องเพลง งานไอโคนิก สงกรานต์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ศิลปิน อาร์ เอส เอฟ ไลอ้อนซันฟอร์ม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ร้องเพลง งานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สถานที่หน้าที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด ร้องเพลงคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพ ขึ้นเวทีเวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา วันที่ สามสิบ เป็นการแสดงลิเก วัดวังบัวทอง ตำบลหาดแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบนาฬิกา พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ท่านใดอยู่ใกล้ อย่าลืมส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้น้องซันวงศธรกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ